สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ได้มาลงพื้นที่ที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านวังพะเนียด โครงงานฐานวิจัยเรื่องโรตีกาปาย สมาชิกกลุ่ม เด็กหญิงณัชชานิมิทวิน เด็กหญิงพิมยาดาลิ่มพรเจริญ เด็กหญิงสอนสวรรค์สมศิริ เด็กชายสุธิพัฒน์สุขคน เด็กชายทีภพศรีราชยา และเด็กชายฮัสซานทางหวันค่ะ ส่วนผสมของขนมโรตีกาปายมีดังนี้ค่ะ เนยเค็ม ไข่ไก่ นมถั่วเหลือง น้ำตาลทรายขาว เกลือ แป้งสาลีต้องเป็นของมาเลนะคะ น้ำสะอาด ขั้นตอนการทำขนมโรตีกาปาย นำไข่ไก่ เนย น้ำตาล เกลือ นมถั่วเหลือง ผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้น เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เติมแป้งสาลี และน้ำเปล่า ลงไปนวดกับเครื่องค่ะ ตัวเครื่องตัวนี้เลยนะคะที่เขาใช้กัน 2. หลังจากนั้นนวดแป้งเสร็จพักไว้1ชั่วโมงเพื่อให้แป้งเซ็ตตัวแล้วนำไปรีดกับเครื่องรีดอันนี้เลยค่ะ แล้วรีดให้เรียบเป็นแผ่นบางๆนะคะ ก็เอามาทำให้มันเรียบนะคะ นำแป้งที่รีดแล้วนะคะ มาตัดเป็นชิ้นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะเล็กๆ ตัดแบบนี้ค่ะ นำไปเรียงในถาดเข้าเตาอบประมาณ 20 นาทีค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วนำมาพักไว้ให้เย็นพร้อมบรรจุจำหน่ายค่ะ ก็จะสวยงามประมาณนี้เลยค่ะ เรามาดูภาพเก็บตกความประทับใจกันเลยค่ะ เดินทางไปเกตดีจ้า ก็ทุกคนก็มีความสุขกันดีนะคะ และในช่วงนี้เราก็ถ่ายงานระหว่างที่ไปกันด้วยค่ะ ต่อไปช่วยกันเก็บข้อมูลนะคะ พอไปถึงแล้วเราก็ช่วยกันเก็บข้อมูล ถามข้อมูลที่อยากรู้นะคะ ถามไปกับวิทยากรนะคะ และเขาก็ได้ทำขนมโรตีกาไปมาให้พวกเราชิมกันค่ะ ต่อไปนะคะ ติดไม้ติดมือกลับบ้านเพราะอร่อยมากค่ะ ถ่ายรูปเก็บภาพความทรงจำที่ประทับใจนะคะ ตอนที่เราไป ลงพื้นที่กับโตโต้นะคะ ขอบคุณค่ะ